สวัสดียามเช้าๆ พี่น้องเอ้ย บ่เช้าดอก สิ 10 โมงละ อากาศมันครึ้มอะครับพี่น้อง บรรยากาศหนาวๆ ตอนนี้อยู่บ้านตังหลางครับ วันที่ 25 Merry Christmas เด้อพี่น้อง FC สุผู้สุคนนะครับ ตอนนี้กำลังสิออกจากบ้านตังหลางครับพี่น้อง ข้ามขัวมาแล้วครับ กำลังสิไปเฮ็ดธุระอยู่ปากเซครับพี่น้อง กำลังสิข้ามขัวนาขามครับพี่น้อง ไปนาขาม รถจอดอยู่ฝั่งพุ้นเนาะครับ ต้องมาวาน โอ้ ลมว่อยๆ ครับ หนาวพี่น้อง ประมาณ 19 องศา 20 องศานี่ล่ะ เด็กน้อยคือว่าไปโรงเรียน ตอนนี้ก็เหลืออีก 10 นาที 10 โมงครับ สาวน้อย หนาวดีครับพี่น้อง อากาศดี ผู้ใดมาฤดูนี้นะครับ หรือว่าหน้านี้มันมาบ้านตังหลางเนาะ ลมว่อยๆ แบบอากาศเย็นสบายอะครับพี่น้อง ผมมักนะพี่น้อง เดี๋ยวไปหากินข้าวกินน้ำครับ ว่าสิไปกินเฝอหรือว่าข้าวเปียกกันเนาะ เดี๋ยวเบิ่งว่าเขาสิไปกินอยู่ไส ไป สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนครับ พ้อกับช่อง ThorUbon KhonBanKhame ครับพี่น้อง สวยๆ แดดออกละ จนสิ 8 โมงแล้วพี่ โอ้ย จนสิ 10 โมงแล้วเนาะพี่น้อง ออกมาจากบ้านตังหลางก็เกือบ 10 โมง พอดีมาแวะ อยากกินข้าวครับพี่น้อง บ่ทันได้กินข้าวเช้าเนาะ สิกิน ก็สิมาสั่งอาหารตามสั่งนะครับ อยู่ร้านในเมืองชนะสมบูรณ์ครับพี่น้อง เข้าไปนี่ก็แม่นเมืองชนะสมบูรณ์เนาะ อันนี้ออกจากเมืองมาสิเข้าเซครับ บ่ไกลดอก เป็นร้านอาหารลูกสาวเดี่ยวนะครับพี่น้อง ผมเคยมาแวะกินอยู่นี่อยู่ เดี๋ยวสิให้เบิ่งพี่น้องว่า อาหารตามสั่งอยู่ลาวนี่นะครับพี่น้อง ราคาจานเท่าไหร่นะครับ ผมสิสั่งกะเพราหมูกรอบไข่ดาวเนาะ ผมอยากกินนะครับ บ่ได้กินโดนละ แต่ว่าก็บ่เคยสั่งอาหารตามสั่งอยู่นี่เนาะ เคยกินแต่เฝอนะครับพี่น้อง สิลองสั่งอาหารตามสั่งว่าเขาสิเฮ็ดเป็นแบบใดเนาะ กะเพราหมูกรอบไข่ดาว แล้วก็จานละจักบาทนะครับ ได้หลายบ่นะครับ สิพาพี่น้องไปเบิ่งเนาะ ร้านเพิ่นชื่อร้านลูกสาวเดี่ยวนะครับ อยู่แคมทางเลยเนาะ ขาเข้าเซนะครับพี่น้อง ขาเข้าเซเพิ่นอยู่ฝั่งทางขวามือนะครับ ถ้าออกมาจากเซเพิ่นอยู่ซ้ายมือนะครับพี่น้อง เดี๋ยวสิให้เบิ่งบรรยากาศอยู่ในร้าน ตอนนี้บ่ทันได้มีไผดอกครับพี่น้อง มันเพราะบ่ทันได้เที่ยงเนาะ ไปสั่งกันครับ นี่พี่น้อง ก็ทางเข้าไปในเซเนาะ ทางนี่ก็สิเป็นฝั่งในเมืองชนะสมบูรณ์ครับพี่น้อง อันตรงข้ามนี่เป็นปั๊มน้ำมัน ชื่อประไพสิทธิ์นะครับ ประไพสิทธิ์ ชื่อปั๊มน้ำมันเพิ่น เพิ่งเปิดใหม่บ่โดนนี่เนี่ย จริงๆ แล้วอะ เพิ่นคือจั่งเซาไปแล้วเนาะ เพิ่นมาเฮ็ดแล้วก็เปิดใหม่นะครับ ร้านเพิ่นก็อยู่แคมทางพี่น้อง นี่หน้าร้านเพิ่นเนาะ หน้าร้านเพิ่นชื่อเขียนว่าร้านอาหารลูกสาวเดียว ขายข้าวเปียก เฝอ ข้าวราดหน้า ก็คืออาหารตาม อาหารแบบ อย่างกับข้าวราดหน้าก็คืออาหารตามสั่งนะพี่น้อง ข้าวราดหน้าเขาเจ้าเนาะ และอาหารตามสั่งมันก็ความหมายเดียวกันนะ ข้าวราดหน้าก็คือข้าวราดแกงอะไรคล้ายๆ กัน แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันก็บ่มีแกงเนาะ มันก็มีแต่อาหารตามสั่งพี่น้อง พี่น้อง ร้านอาหารแคมทางอยู่ลาวเนาะ ร้านลูกสาวเดียวนะครับ เดี๋ยวเราสิไปสั่งแนวกินเพิ่นก่อนครับ อาหารเพิ่นก็สะอาดสะอ้านเด้อพี่น้อง นี่ก็สิมีรายการอาหารเนาะ เฝอถ้วย ตำปลาหมึก ข้าวผัด กะเพราทะเล กะเพรา เอ้ย ตำกุ้งสด แต่ว่าเฮาสิสั่งอิหยังวะ อ้อ นี่ไง รายการอาหาร มีบ่กะเพราหมูกรอบ ข้าวผัดทะเลไข่ดาวจานใหญ่ ข้าวผัดทะเลไข่ดาวจานน้อย กะเพราทะเลไข่ดาว กะเพราหมูกรอบไข่ดาว กะเพราหมูไข่ดาว เอากะเพราหมูกรอบไข่ดาวพิเศษจานหนึ่งครับ
พิเศษ
เอาสั่งพิเศษเนาะ หิวข้าว จน 10 โมงละ ประเภททอด ประเภทยำ ประเภทลวก ลวกหมึก ลวกกุ้ง ลวกซี้น ประเภทเครื่องดื่ม เบียร์แก้ว ก็คือเบียร์เป็นขวดแก้วนะครับพี่น้อง เบียร์กระป๋องใหญ่ กระป๋องน้อย น้ำหัวเสือ รายการอาหารเพิ่นนะ ประเภทเส้นก็มีเฝอทั้งเบิดเลยพี่น้อง ครัวเพิ่นอยู่ทางหลังเนาะ เพิ่นบ่ได้โชว์ครัวอยู่หน้า นี่ครับบรรยากาศร้านมันสะอาดสะอ้านเด้พี่น้องแต่ว่ามันอยู่แคมทางพี่น้องมันก็สิมีฝุ่นปลิวเข้ามาเนี่ยเนาะ แต่ว่าเพิ่นก็เช็ดผ้าเช็ดตัวเพิ่นเช็ดอยู่ตลอดเนาะ ครับ พี่น้องร้านอาหาร อยู่ เขตในเมืองนะครับก็คือ นอก นอกแขวงเนาะ เขตในเมืองจำปาสัก แต่ว่าเป็นเมืองชนะสมบูรณ์เนาะ แขวงจำปาสักนะครับ เดี๋ยวเราสินั่ง นี่ หันออกแคมทาง อ่ะพี่น้องเดี๋ยวถ่า แนวกินมันก่อนนะอันนี้เป็นเครื่องปรุงเด้อ เครื่องปรุงเพิ่นสะอาดสะอ้านพี่น้อง ผมเข้าร้านนี้เพราะว่ามันสะอาดเนาะ นี่พี่น้องมาแล้วแต่ว่าบ่ทันได้รู้ว่าจักบาทเนาะ กะเพราหมูกรอบนะครับพี่น้องเขาเจ้าสิใส่ถั่วใส่ หอมหัวใหญ่นำเนาะ บ่ว่ากันครับผมมักกินผักผมอิหยังก็ได้ครับ ไข่ดาวจะเป็นไข่ดาวแบบทอด แบบทอดแบบฝรั่งเนาะแต่ว่าผมมักแบบทอดแบบไทยมากกว่านะครับให้มันฟูๆกรอบๆเนาะ มีบักแตงนำ จานใหญ่พิเศษครับพี่น้องผมสั่งพิเศษเนาะ ก็มีน้ำซุปให้นะครับ แล้วก็มีพริกน้ำปลานะครับ ให้นำนะครับ นี่พี่น้องมากินข้าวนำกันโอ้ยแมงวันแต่ว่าตาไสบุ น่ากินบ่ครับ บ่ได้กินอาหารไทย3-4มื้อแล้ว ถึงสิใส่ ผักอะพี่น้องผมมักเนาะ ผมแบบว่า แบบใดก็มักครับเพราะว่าผมคนมักผักเนาะ หมูกรอบดีมากครับ ไข่ดาวเยิ้มๆ รสชาติโอเคครับพี่น้อง รสชาติเป็นรสชาติเดียวกันกับอยู่ไทยเลยพี่น้อง ผมมักรสชาตินี้อยู่ แต่สิมักแบบเผ็ดกว่านี้จักหน่อยนะครับ ไผบ่มักใส่ถั่วนะครับ แต่ว่าผมมักเนาะ แต่ว่าบ่มักใส่ข้าวโพดครับ แต่ว่าบ่มักใส่ข้าวโพดอย่างเดียวครับ แครอทก็พอได้อยู่ แมงวันพี่น้อง คำใหญ่ๆ สิเบิดแล้วพี่น้อง หิวข้าวแฮง มื้อแลงว่าสิเฮ็ดแนวกินไทยสู่บ่าวดอนกิน เพิ่นมักแกงพะแนงพี่น้อง พวกแกงกะทิอะเพิ่นมัก บ่าวดอนอะ แต่ละคนก็สิมักบ่คือกันเนาะ ก็สิเฮ็ดแบบไทยๆ แหละ ให้เพิ่นกิน เข้าไปเซ เดี๋ยวหาซื้อของมานำครับ เฮ็ดพะแนงหมูวะ จั่งหาเบิ่งพี่น้อง มันต้องไปเบิ่งเครื่องแกงอยู่ไอ้มาร์ทบ้านเขาเนาะ หรือว่า CP Fresh Mart ครับพี่น้อง มันมีอยู่ครับ อยู่ปากเซ CP Fresh Mart เนาะ เดี๋ยวสิไปหาเบิ่งครับ กินจนเบิดพี่น้อง เพราะว่ามันแซ่บ กะเพราอะ ผมบ่มักแบบแห้งเท่าใดเนาะ ผมมักแบบมีน้ำแหน่ ให้มันมาผสมข้าวแล้วก็มันบ่ติดคอเนาะ มันจั่งแซ่บพี่น้อง มันก็มักบ่คือกันเนาะคนเนาะ คำสุดท้ายครับพี่น้อง พี่น้อง ผมกะกินเบิดแล้วเนาะ จานนี้กะรวมน้ำนะครับ 72,000 คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 114 บาท อันนี้น่าจะขวด 10,000 นะพี่น้อง เหลือ 62 ก็น่าจะเป็นไข่ดาวกับอันนี้เนาะ 62 ก็น่าจะประมาณจานละ 100 อะ จานละ 104 บาท ถ้าเทียบเป็นเงินไทยเนาะ แต่ว่ามันก็แพงคือว่าล่ะพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นร้านอาหารเนาะ แล้วก็อาหารอยู่ลาวนี่ก็อย่างต่ำก็ยันพื้นก็ 40,000 50,000 อาหารตามสั่งเนาะ ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง อันนี้มันก็จานใหญ่ แล้วก็มันก็ได้หลาย ผมก็สั่งพิเศษไข่ดาวนำ ก็ 114 บาทเทิงน้ำนะครับ มื้อหนึ่งก็ถือ สำหรับคนลาวก็ถือว่าแพงเติบอยู่พี่น้อง 114 บาทนี่ เทิงมันเป็นอาหารตามสั่งแล้วก็หมูกรอบ มันก็เฮ็ดยากนำเนาะพี่น้อง นี่ล่ะพี่น้อง เอามาให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ว่ามันราคาประมาณนี้ แต่ว่าถ้าพวกหมี่เกี๊ยว ชายซีหมี่เกี๊ยวก็ประมาณถ้วย 50,000 นะครับพี่น้อง 50,000 ก็ประมาณ 79 บาท 80 บาทเนาะ ถ้วยหนึ่งก็ถือว่าแพงพี่น้อง ชายซีหมี่เกี๊ยวผมไปกินมื้อนั้น 50,000 ร้านอยู่ในเมืองเนาะ อยู่ในเมืองปากเซ ถือว่าแพงอยู่พี่น้อง อาหารก็ถ้วย 40 50,000 ก๋วยเตี๋ยวเฝอเนาะ ก็ประมาณ 70-80 บาทนะ ถ้าเทียบเป็นเงินไทย เรท 630 เนาะ 630 กีบต่อ 1 บาทนะพี่น้อง นั่นล่ะ ก็เลยพาพี่น้องมาเบิ่งอาหารตามสั่งเมืองลาวเนาะ มื้อนี้ก็สิราคาประมาณนี้อะครับพี่น้อง เอาละครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้สิได้ไว้ส่ำนี้เนาะ เดี๋ยวผมสิได้เข้าไปเซต่อ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ